ด้านหน้าของผมตอนนี้นะครับมันคือคอมพิวเตอร์ gaming ที่แบบว่ามาสำเร็จรูปไม่ได้ประกอบเองแล้วผมบอกเลยว่ารอบนี้ Omen เขาจัดเต็มครับเห็นไหมครับหม้อน้ำแยกออกจากตัวเครื่อง สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเคสสุดพิเศษ จะบอกว่าเคสก็ไม่ได้นะครับ นี่คือคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปนะครับ ที่เรียกได้ว่าจ่ายตังค์ปุ๊บ ได้เครื่องนี้มาเลยนะครับ และเครื่องนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรแรงดีไซน์โฉบเฉี่ยว ผมไม่บอกว่ามันคือคอมสำเร็จรูปเนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะไม่รู้กันนะครับ นี่คือเจ้า Omen 45L นะครับผมก็เป็นคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปจากทาง HP Omen ซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับมันมีจุดเด่นตรงที่เขาเป็นชุดน้ำระบบปิดนะครับมาจากโรงงานเลย โดยเขาจะมีในเรื่องของการแยกในส่วนของตัว chamber ออกไปนะครับหม้อน้ำจะอยู่ด้านบน แล้วก็จะมีสายยางลอดลงมาตรงนี้นะครับมาที่ในส่วนของตัว ซี พี ยู เพื่อระบายความร้อน ซี พี ยู นะครับก็ในส่วนของตัวเคสเนี่ยมาเป็นฝากระจกด้วย เออเอากับเขาดิแล้วดูครับปึ๊บเปิดฝาออกมาแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือสามารถถอดในส่วนตัวฝากระจกออกมาได้นะครับอย่างนี้เลยแล้วก็ภายในของตัวเครื่องเนี่ยเราขอไล่ดีไซน์ไปหลายๆจุดแต่ละจุดเลยดีกว่านะครับอย่างแรกผมอยากจะพูดถึงในส่วนของตัวหม้อน้ำมากๆนะครับเครื่องตัวนี้หม้อน้ำของเขามาเป็นขนาดไซส์สามหกศูนย์นะครับด้านบนจะมีตะแกรงอยู่นะครับเวลาเปิดออกมาเนี่ยคุณจะสามารถเอาไปทำความสะอาดได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนตรงนี้เขาจะเป็นชุดที่ติดตั้งหม้อน้ำสิบสองเซนจำนวนสามตอนนะครับพัดลมก็จะอยู่ทางด้านล่างนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนเนี่ยอากาศจะพุ่งออกไปนะครับตรงนี้เราสามารถถอด maintenance ถอดปรับถอดเปลี่ยนอะไรต่างๆได้ทั้งหมดเลยนะครับโดยตัวสายยางนะครับเขาจะลอดลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็ลงมาวนตรงนี้เพื่อที่ระบายความร้อนในส่วนของ ซี พี ยู ถามว่าเขาทำแบบนี้เนี่ยมันเกิดประโยชน์จริงหรออย่างแรกเลยนะครับคุณลองคิดดูตัวการ์ดจอเนี่ยมันจะปล่อยความร้อนออกมาวนจนทั่วเคสไปหมดนะครับแล้วอากาศความร้อนตรงนั้นน่ะมันหายไปไหนครับมันก็มาจากพัดลมด้านหลังดึงออกไปแล้วส่วนที่เหลือล่ะมันก็ผ่านตัวพัดลมด้านบนออกไปทางหม้อน้ำไงทีนี้หม้อน้ำของตัว ซี พี ยู เนี่ยมันก็จะไม่ได้รับอากาศเย็นที่สุดนะครับเพราะว่ามันก็จะต้องเอาอากาศร้อนที่การ์ดจอเนี่ยผลิตออกมาผ่านนะครับตรงนี้พอเขาแยกไปปุ๊บอากาศเย็นมันก็จะเข้าในส่วนของบริเวณตรงนี้แล้วก็ตัวชุดน้ำของ ซี พี ยู เนี่ยจะได้รับแต่ความเย็นเต็มที่ในส่วนของตัวการ์ดจอนะครับก็รับอากาศเย็นเต็มที่จากพัดลมด้านหน้าสามตัวแล้วก็ดูดออกจากทางด้านหลังหนึ่งตัวนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับในส่วนของตัวปั๊มน้ำตัวนี้ไม่ได้เป็นหน้าจอแต่อย่างใดมีตัวโลโก้ Omen อยู่นะครับพร้อมไฟขอบๆที่เป็นสีขาวตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนของตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับตัวแรมนะครับที่เป็นแบบสามสิบสองกิกโดยตัวแรมของเครื่องตัวนี้นะครับเขาก็จะมาเป็นแบบของทาง Kingston Fury นะครับสิบหกกิกสองแถวนะครับรวมเป็นสามสิบสองกิกใส่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอเครื่องนี้โอ้โหโหดจัดเขามาพร้อมกับตัวการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super โดยการ์ดจอตัวนี้นะครับเขาจะไม่ได้เป็นการ์ดจอทรง reference แต่อย่างใดนะฮะจะเป็นการ์ดจอที่ทาง HP เนี่ยเขาทำ custom มาอะไรให้เรียบร้อย แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในส่วนของตรงนี้ครับเขามีในส่วนของตัวที่ดามตัวการ์ดจอเอาไว้นะครับเพื่อช่วยถ่ายเทน้ำหนักการ์ดจอให้มันไม่หนักจนเกินไปให้มันไม่งอเวลาใช้งานเนี่ยก็สามารถใช้งานได้แบบยาวนานนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับจะเป็นสายแบบรูปแบบใหม่เรียบร้อยนะครับก็คือ สิบหก pin ของทาง NVIDIA อันนี้ให้มาเรียบร้อยเลย อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ครบจบเลยนะครับด้านในนะครับถัดออกมามองเข้าไปที่ด้านล่างตรงนี้เนี่ยผมแอบเห็นในส่วนตัวการ์ด Wi-Fi ด้วยนะหมายความว่าเครื่องนี้มันสามารถรับอินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ได้เลย ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียบสายแลนอันนี้ถือว่าสะดวกมากนะครับคือถ้าบ้านใครเนี่ยไม่สะดวกที่จะต้องเสียบสายแลนใช่ไหมคุณก็สามารถรับ Wi-Fi ได้แล้วที่สำคัญถ้าคุณลองมาดูด้านหลังตัวพอร์ตเนี่ยมันไม่มีช่องสำหรับการติดตั้งตัวการ์ด Wi-Fi นะเนื่องจากว่าเสา Wi-Fi เนี่ยเขาจะซ่อนภายในตัวเคสนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมาใส่ตัวการ์ดเพิ่มไม่จำเป็นที่จะต้องมาใส่ตัวเสาเพิ่มเขาใส่ built-in มาให้เรียบร้อยอันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากในส่วนตัวเมนบอร์ดด้านล่างตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ต SATA นะครับก็จะมีในส่วนตัวเนี้ยติดตั้งมาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาจะมี หนึ่ง เส้นที่ติดตั้งเอาไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูด้านหลังกันนะครับแล้วก็ในส่วนด้านล่างตรงนี้จะแยก chamber อีกหนึ่งชุดเป็นในส่วนของตัว power supply เครื่องนี้ power อย่างโหดผมแอบพลิกมาให้ดูด้านนี้ดีกว่า อ่ะนี่ครับนี่คือด้านหลังของเจ้าตัว Omen เครื่องนี้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์แล้วผมจะลองปลดฝาตัวนี้ออกมาปั๊บ เปิดปั๊บว้าวนี่มันคอมประกอบชัดๆนะครับอย่างแรกเลยเครื่องตัวนี้นะครับเขามีในส่วนของตัว Hub Control ของตัวไฟ เอ อาร์ จี บี ติดตั้งมาให้บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงเคสตัวนี้เนี่ยเขามีช่องสำหรับการติดตั้ง เอส เอส ดี ไซส์ สองจุดห้า นิ้วนะครับมาให้ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันแล้วก็ในส่วนของการ maintenance ชุดน้ำเราสามารถขันเปิดฝาตรงนี้นะครับเพื่อที่ให้เราถอดฝาตัวนี้นะครับแล้วก็ไป maintenance ในส่วนของตัวปั๊มน้ำได้แบบง่ายๆเลยนะครับที่สำคัญ power supply ที่ผมบอกไปด้านล่างตรงนี้ครับไม่รู้จะใส่อะไรมาใหญ่ขนาดนี้ปกติเนี่ยคอมสำเร็จรูปมักจะใส่ power supply ให้มันแบบพอดิบพอดีใช่ไหมแต่เครื่องตัวนี้ครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แปดสิบ Plus Gold จัดไปแบบโหดๆไม่แปลกใจเลยทำไม power supply มันยาวออกมาขนาดนี้แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีบริเวณในการติดตั้งในส่วนตัวฮาร์ดดิสก์ที่เป็นแบบไซส์ สามจุดห้า นิ้วอีก สอง ตัวด้วยกันก็เครื่องนี้เพิ่มเติมฮาร์ดดิสก์ได้แบบเต็มที่นะครับแล้วก็ต้องบอกตรงๆว่าเขาใส่ เอ็ม ดอท ทู ที่มีความจุ หนึ่ง เทราไบต์มาให้แล้ว เอ็ม ดอท ทู โคตรแรง ผมไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดจริงๆ ซี พี ยู ก็ลืมบอกแรงเต็มประสิทธิภาพ ซี พี ยู ตัวนี้ตัว K นะครับ Core ไอ เซเว่น หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ เค เป็น Intel ตัวโหด หลายคนอาจจะแบบมองว่า เฮ้ยทำไมเขาให้ตัว K มา พอวันเป็นคอมแบบคอมสำเร็จรูปเนี้ยปกติมันจะ overclock ไม่ได้อะไรต่างๆ เครื่องนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆนะครับ คือให้มาแบบเต็มที่เลยในเรื่องของการปลดล็อกในเรื่องของการที่ให้ค่าไฟเลี้ยงตัวนี้ Intel Core ไอ เซเว่น หนึ่ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ เค แอบโหลดเนี่ย สองร้อย กว่าวัตต์ต้องมีนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูดีไซน์โดยรวมจุดอื่นๆกันต่อไปดีกว่านะครับอย่างแรกเลยด้านหน้าของตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยก็จะมาเป็นในส่วนของตัวกระจก tempered glass เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีพัดลม หนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็มีไฟ Omen อยู่ตรงกลาง ซึ่งกระจกตัวนี้สามารถปลดออกได้นะครับเขาจะมีตัวปุ่มกดปุ๊บคุณสามารถยกออกอย่างนี้ได้เลยนี่เรียกได้ว่าคุณสามารถบำรุงรักษา maintenance ได้ทั้งหมดนะครับโดยด้านหน้าของฝาตัวนี้เนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ที่บ่งบอกเอาไว้นะครับว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยมันคือ ซี พี ยู Intel Core ไอ เซเว่น นะครับมีแปะเอาไว้เรียบร้อยชัดเจนตรงนี้แรงแน่นอนนะครับก็ถือว่าทำออกมาครบๆที่สำคัญตัว front panel เครื่องนี้ถือว่าให้มาค่อนข้างจัดเต็มมากนะครับด้านบนตรงนี้เลยเขาจะมีในส่วนของตัว ยู เอส บี Type A หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับพร้อมทั้งในส่วนของตัวแจ็ค สามจุดห้า มิลที่แยกในส่วนของตัวหูฟังกับไมโครโฟนออกจากกันนะครับแล้วก็จะมีปุ่มเปิดเครื่องข้อสังเกตอยู่อย่างเดียวสำหรับเคสตัวนี้คือ front panel ไม่ยอมใส่ Type C มาให้ไม่รู้หายไปไหนนะครับอ่ะแต่ก็ไม่ต้องมายอะไรมากมายด้านหน้าไม่มีไม่ใช่ว่าด้านหลังจะไม่มีมาให้นะครับในส่วนของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวแจ็คเสียบหูฟังไมโครโฟนแล้วก็ตัวซับวูเฟอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ ยู เอส บี Type A สอง ช่องพร้อมทั้งในส่วนของตัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว ยู เอส บี Type C หนึ่ง ช่อง แล้วก็ถัดลงมาจะเป็นในส่วนของตัว ยู เอส บี Type A อีก สี่ ช่อง แล้วก็สุดท้ายจะมีในส่วนของตัว ยู เอส บี Type C อีก หนึ่ง ช่องด้วยกันนะครับ ส่วนของตัวการ์ดจอเนี่ยก็ตามพื้นฐานเลยมีในส่วนของตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่อง Display Port อีก สาม ช่อง เรียกได้ว่าเครื่องนี้ให้มาแบบครบจบในตัวเดียวจริงๆ เอาเป็นว่าโม้มาเยอะ มันจะแรงหรือเปล่านะ มันจะเย็นอย่างที่พี่นพบอกไว้หรือเปล่า หรือพี่นพเนี่ยแค่รับตังมาอวย เราไปดูกันดีกว่ากับผล test เจ้า HP Omen สี่สิบห้า แอล เครื่องนี้เป็นยังไงไปชมกันครับ ก็สำหรับสเปคเจ้าตัวเครื่อง Omen ตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มครับ ไอ เซเว่น หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ซึ่ง Max ที ดี พี ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ และก็แน่นอนพูดไปแล้วในเรื่องของตัวรานระบายความร้อนไม่ต้องห่วง โคตรเย็นแน่นอนเขาแยกในส่วนของตัวหม้อน้ำออกจากเคสไปขนาดนั้น แล้วก็เมนบอร์ดเนี่ยตัวนี้รองรับ PCIe ห้าจุดศูนย์ เรียบร้อย ในส่วนของตัว RAM เนี่ยจะเป็น ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิกนะครับ ที่ว่า bus ความเร็วเนี่ยให้ XMP มาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย ด้วยกันนะครับ เป็นแรมของทาง เอส เค Hynix ก็ Kingston นั่นแหละที่เรามองเห็นนะครับ ในส่วนของตัวการ์ดจอ on ซี พี ยู นะครับก็จะเป็นตัว Intel ยู เอช ดี เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ซึ่งการ์ดจอแยกเนี่ยก็จะเป็นตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super ผมเพิ่งรีวิวไปไม่นานนะครับ Ti Super เรียกง่ายๆว่ามันคือ สี่ศูนย์แปดศูนย์ เลยก็ได้นะครับ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ที่พิการ CUDA Core นิดหน่อย อันนี้ถือว่าดี เพราะว่ามันประหยัดไฟมากๆนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นตัว เอ ดี หนึ่งศูนย์สาม RAM เนี่ย สิบหก กิกเลย เป็น RAM จี ดี ดี อาร์ ซิก เอ็กซ์ นะครับ การ์ดจอตัวนี้ผมอัปเดต driver เรียบร้อยนะครับ ห้าหกศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ล่าสุดของวันนี้ ในส่วนของตัวคะแนนครับ อันนี้ทำออกมาได้ตรงตามเกณฑ์เลยก็คือ Single Thread เนี่ย แปดร้อยเจ็ดสิบห้า Multi Thread เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าสิบห้า อย่างน้อยก็ยังไม่โดน Intel Baseline ลด performance ลงไปนะครับ ก็ยังถือว่าแรงอยู่ ในส่วนของตัว เอส เอส ดี กันบ้างดีกว่า ตัวนี้ครับ ให้มาที่หนึ่ง เทราไบต์ครับ Read หกพันแปดร้อย บ้าบอมาก ตอนแรกผมยังคิดว่าคอมสำเร็จรูปพวกนี้ให้เต็มที่ก็ ห้าพัน แต่อันนี้คือให้มาแบบเกือบ เจ็ดพัน เลยนะครับ ในส่วนของค่า write ครับอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสิบหก นะครับ Random สี่ เค เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า แล้วก็ Write จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตามลำดับนะครับ ในส่วนของเครื่องวันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าเขาจะมีในส่วนของตัว Omen Gaming Hub เหมือนเดิม เราเนี่ยในการทดสอบเราจะปรับ Performance Control นะครับเป็นแบบ Performance แล้วก็ในส่วนของตัวพัดลมเนี่ยเราจะปรับเป็นแบบ Max Mode นะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวพัดลมเนี่ยให้มันทำงานเต็มร้อยอันนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่ม test กันนะครับอ่ะต่อมาครับในส่วนของตัวโปรแกรมอย่างเช่น พี ซี Mark สิบ ดีกว่า อันนี้ถือว่าเป็นโปรแกรมหนึ่งที่ผมจะวัด performance โดยรวมของเครื่องได้เป็นอย่างดี ถ้า พี ซี Mark สิบ เกิน เก้าพัน ผมเรียกว่า The God ในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เพราะว่ามีน้อยเครื่องมากที่มันจะได้คะแนนเกิน เก้าพัน เนาะ แต่ว่าเครื่องนี้ได้ไปที่ เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แต้ม เรียกได้ว่าถ้าเกิน เก้าพัน เอส เอส ดี ต้องแรง ซี พี ยู ต้องแรง การ์ดจอต้องถึง ระบบต้อง stable ไม่งั้นไม่เกิน เก้าพัน แน่นอนนะครับ ต่อมาในส่วนของตัว ทรี Mark Fire Strike กันบ้างได้คะแนนที่ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แต้ม ในส่วนของตัว Port Royal นะครับได้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า แต้ม Speedway อยู่ที่ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต้ม Street Nomad นะครับจะอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยยี่สิบ แต้ม และสุดท้ายกับ Time Spy ครับได้ที่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด แต้ม ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนอย่างโปรแกรมเช่น Geekbench หก นะครับ Single Core เนี่ยได้ที่ สองพันแปดร้อยสามสิบสาม แต้ม แล้วก็ Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสี่ แต้ม แล้วทีนี้เรามาลองดู ซี พี ยู กันบ้างดีกว่าที่เครื่องนี้เนี่ยทำในส่วนของตัว Cooling มาถึงมากๆนะครับ มันก็เลยทำให้คะแนนโดยรวมนะครับไปแบบเต็มมากในส่วนของตัว ซี พี ยู เนี่ยไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด แต้ม Single Core เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แต้ม และในส่วนตัวการ์ดจอนะครับจะอยู่ถึง สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด แต้ม อันนี้ถือว่าสูงมากนะครับ Performance นี่มาดี ในส่วนของตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม บ้างดีกว่า ตัวนี้ Multi Core ปาไป สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า แต้ม แล้วก็ในส่วนของตัว Single Core เนี่ย สองพันสามสิบห้า แต้ม ถือว่าสูงมากนะสำหรับในส่วนของตัว ไอ เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ เค ตัวนี้ แล้วในส่วนของตัวโปรแกรม V-Ray ครับ ได้คะแนนที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม แต้มครับ ก็ทำงาน render อะไรต่างๆ ได้แบบสบายๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูการตัดต่อดีกว่าว่าเครื่องนี้นอกจากเล่นเกมอ่ะเราตัดต่อทำงานได้หรือเปล่าไปดูกันครับ โดยการตัดต่อนะครับ อันนี้ผมก็มีโปรแกรม Adobe Premiere นะครับ ก็ต้องบอกตรงตัดได้แบบสบายๆอยู่แล้ว สเปคขนาดนี้ไม่ต้องห่วงครับ เพราะออฟฟิศผมก็ใช้สเปคพวกนี้ตัดต่อคลิปโคตรลื่น อยากจะรู้ใช่ไหมว่าออฟฟิศผมเนี่ยตัดต่อคลิปกันลื่นขนาดไหนคลิป โฟร์ เค ตัวนี้นะครับ เรามาแสดงศักยภาพให้ดูดีกว่า โดยปกติเนี่ยผมก็จะมีแต่ test กับโน้ตบุ๊กเนาะ ตัวนี้เป็น ไอ เซเว่น ลอง Export กันมาดูครับ คลิปหนึ่งไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงหรอก อันนี้แค่ ไอ เจ็ด นะ ถ้าเป็น ไอ เก้า เนี่ยโหดกว่านี้เยอะ อ่ะ ลองดู นี่เลยครับ คลิปคลิปหนึ่งของ โฟร์ เค นะครับ ความยาวประมาณ สิบสอง นาทีเนี่ย render ใช้เวลาแค่ประมาณ สามสิบเจ็ด นาทีเท่านั้นแหละครับ มันไม่ได้ใช้เวลานานอะไรขนาดนั้น ยิ่งถ้าสมมติเป็น ไอ เก้า นะ ต่ำ สามสิบ นาทีเลย เรียกได้ว่าโคตรแรงสำหรับเครื่องนี้ เอาเป็นว่าไปดูการเล่นเกมดีกว่า เพราะ Omen เครื่องนี้เกิดมาสำหรับการเล่นเกม แรงขนาดไหนไปชมกัน ก็มาลองดูแบบเกม Call of Duty Modern Warfare กันนะครับ อันนี้เราจะ test แบบ Full เอช ดี เพราะว่าจอที่ HP ส่งมาเนี่ย มันได้แค่ Full HD ครับ มันปรับ โฟร์ เค ไม่ได้จริงๆแบบ มันควรจะต้อง test สอง เค หรือ สี่ เค แล้วนะครับ ก็ Quality เครื่องนี้นะครับ เราจะเซตเป็นแบบ Extreme NVIDIA ดี แอล เอส เอส Quality แล้วก็เปิดในส่วนของตัว Frame Gen เอาไว้นะครับ ลองมาดูกันว่าจะได้กี่เฟรม เออผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ คอมแรงๆ เอามาเล่นแบบ Full HD อ่ะ จะโหดขนาดไหน เปิดมานะครับ แอบตกใจเหมือนกัน โอ้โห สองร้อย เฟรมเลยเหรอ อันนี้คือเราไม่ได้เห็น frame rate แบบทะลุ สองร้อย มานานมากนะครับ เพราะว่าเวลา test เครื่องแรงๆอ่ะ เราก็จะเซตแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สี่ เค ตลอดนะครับ แต่ว่าอันนี้ การ์ดจอ run เต็มนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็อุณหภูมิการ์ดจอ ห้าสิบสอง องศา แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแอบตกใจคือ นี่ อุณหภูมิ ซี พี ยู ห้าสิบถึงห้าสิบหก องศา ขอย้ำอีกหนึ่งรอบ ซี พี ยู เครื่องนี้ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ ลงท้ายด้วยตัว K K นะครับ ปกติตัว K นี่จะโคตรร้อนแล้วดูการกินไฟ ซี พี ยู โอ้โห หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ ก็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 สมแหละครับ อันนี้คือมันมีข้อดีที่เขาแยกห้อง การ์ดจอก็จะไม่ร้อนเพราะว่าอุณหภูมิของ ซี พี ยู มันจะแยกออกไปทางด้านนอก ในส่วนของตัวเคสเนี่ย มันก็จะมีแค่อุณหภูมิการ์ดจอที่มันจะ burn ให้มันอบร้อนนะครับ จากก่อนหน้าที่มันจะเป็นแบบ chamber เดียวกัน มันก็จะร้อนมากกว่านี้ อันนี้ถือว่าจัดการความร้อนออกมาได้ดี แล้วก็ดู frame rate average ออกมานะครับ อยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด เฟรมสำหรับ Call of Duty Modern Warfare สาม ครับ ลองดูกันกับเกม Gray Zone ต่อมานะครับ อันนี้ปรับเป็นแบบ Full Screen แล้วก็ปรับ Quality เนี่ยเป็นแบบ Epic แต่ Full HD นะครับผม <laughs> อ่ะก็ในส่วนของเกมนี้นะครับ ได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า frame rate แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้โฟกัสคือในส่วนของตัวการกินไฟของ ซี พี ยู ครับ ปกติเนี่ยคอมแบรนด์เนี่ยเขาจะโดนล็อกในส่วนของตัวค่า ที ดี พี ซี พี ยู ไว้เยอะมากๆนะครับ เพื่อที่จะให้ ซี พี ยู มันไม่ร้อนจนเกินไป ซี พี ยู มันไม่ทำงานหนักจนเกินไป แต่ว่าเครื่องเครื่องนี้ครับปลดมาแบบเต็มที่ สองร้อยยี่สิบ วัตต์ ผมก็เห็น สองร้อยห้าสิบ วัตต์ก็มีให้ดูนะครับ ซึ่งอุณหภูมิความร้อนเท่าที่ผมเห็นแวบสูงสุดเนี่ยก็คือ แปดสิบ องศาเท่านั้น แต่ว่า average โดยเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ประมาณ หกสิบ กลางๆ ถึง เจ็ดสิบ ด้วยกันนะครับผม แล้วก็ ซี พี ยู จะกินไฟอ่า ซี พี ยู จะมีการใช้ ซี พี ยู use เนี่ยในการเล่นเกมอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามทีนะครับ แล้วก็ความเร็วของตัว ซี พี ยู เนี่ยพอ ซี พี ยู มันเย็นมากๆ มันสามารถ boost ไปได้ตามสเปคที่ Intel เขาต้องการเลยนะครับ ก็คือ ห้าจุดห้า ห้าจุดหก ได้แบบสบายๆ แล้วก็แรมเครื่องเนี่ยเขาใส่มา สามสิบสอง กิกก็ล่อไปแล้ว สิบหก กิก ใช้งานชิลๆครับ ส่วนตัวการ์ดจออันนี้ถือว่ามันทำให้แบบ พอเขาแยกหม้อน้ำออกอ่ะมันทำให้การ์ดจอมันไม่อบ พอการ์ดจอมันไม่อบ การ์ดจอมันก็เย็นไง หกสิบห้า องศา อันนี้ก็เรียกได้ว่าออกแบบดีไซน์แบบนี้เนี่ยมันทำออกมาดีจริง ๆ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่แบบมันเป็นตัวเลขที่จับต้องได้ครับ อันนี้ถือว่า work เลย เออ ก็เกม Gray Zone ประมาณนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเฟรม เราไปลองดูเกมต่อไปกันครับ ลองดูแบบ Forza Horizon ไฟว์ ครับ frame rate ห้าร้อย เฟรมขำๆนะครับ Resolution Full HD แล้วก็ Frame Gen เปิดเอาไว้นะครับ Reflex Low Latency เปิดครบทั้งหมดนะครับ ดี แอล เอส เอส เป็นแบบ Quality Graphic Extreme ลองดูดีกว่าว่าเกมนี้เนี่ย น่าจะมีสัก สามร้อย เฟรม สองถึงสามร้อย เฟรม เปิดมาแล้วครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าเฟรมด้วยกัน สอง ร้อยยี่สิบสอง และเอาจริงๆผมว่าเดี๋ยวพอไปกลางๆ map อ่ะจะอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เฟรมแน่ๆนะครับสำหรับเกม Forza Horizon ไฟว์ เรียกได้ว่าเครื่องตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเล่นแบบ สอง เค สี่ เค แต่อยากใช้แบบจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์อ่ะเอาอยู่เอาอยู่แบบสบายๆ เอาจริงๆ สอง เค สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์อ่ะก็เหลือเหมือนกันนะครับตัว จี พี ยู ดันออกมาได้เต็มเต็ม max จริงครับ เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด องศาเท่านั้นนะครับในส่วนของตัว ซี พี ยู ก็ยังคงเย็นอยู่เหมือนเดิมครับ ห้าสิบเก้า หกสิบสาม องศา คือเย็นจนงงอ่ะเพราะถ้าสมมติใครเคยได้ประกอบพวก ซี พี ยู Intel Gen สิบสี่ ที่มันเป็นรหัสตัว K อ่ะแล้วใช้ชุดน้ำระบบปิดนะครับยังไงยังไงมันก็ยังจงคงร้อนอยู่ดีแต่พอ Omen เขาทำชุดน้ำออกมาแบบนี้เนี่ยมันถือว่าทำให้การจัดการการระบายความร้อนเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ frame rate ค่อนข้างนิ่งครับอยู่ที่ สองร้อย กว่าเฟรมแทบจะตลอดเวลาส่วน frame time เนี่ย สี่ millisec ห้า millisec เท่านั้นนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูสรุป frame rate กันดีกว่าว่าจะจบที่เท่าไหร่ครับ Average frame ออกมาเรียบร้อยครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบเอ็ด เฟรมเรียกได้ว่าเหลือกินเหลือใช้กันเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเราไปลองดู Helldrive อีกสักเกมหนึ่งดีกว่าปะลองเกม Helldrive ทู กันดูนะครับอันนี้เราจะปรับเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับก็ Full เอช ดี แล้วก็ Ultra Quality นะครับเป็นแบบ Full Screen นะครับผมอ่าลองดูกันแล้วก็ในส่วนตัวกราฟิกเนี่ยปรับ Setting Ultra ก็คือเน้นสวยสุดดีสุดแจ่มสุดนะครับผมมาลองเล่นโอ้โห โอ้โหมอนเยอะไปใจเย็นพี่ผมจะตายแล้วแต่ก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าเฟรมนะครับเรียกได้ว่าเล่นได้สบายอ้าวลื่นหัวแตกเลยเครื่องแรงเกินเดินสะดุดหินล้มตายนะครับก็ถามว่าผมรู้สึกยังไงกับเจ้า HP Omen เครื่องนี้มันเป็นคอมแบรนด์หนึ่งเครื่องที่เขาใส่สเปคมาให้แบบไม่กักจริงๆแล้วมันทำให้แบบใครหลายๆคนที่แบบว่ากังวลว่าถ้าสมมติผมซื้อคอมอ่าซื้อคอมแบบสั่งประกอบอะแล้วผมจะซ่อมเป็นหรือเปล่า service หลังการขายร้านมันจะดีไหมนะครับหรือว่าผมไปเลือกเมนบอร์ด ซี พี ยู แรมรุ่นนี้รุ่นนี้เอามาใช้งานเนี่ยมันจะจอฟ้าหรือเปล่าเพราะเคยเห็นแบบบางครั้งประกอบมาแล้วมันจอฟ้าใช่ไหมพอซื้อมาอย่างนั้นอ่ะมันก็เอาไปเคลมยากนะครับการที่ซื้อเครื่องพวกนี้มันการันตีว่ามันเสถียรแน่ๆนะครับอันนี้ก็ถือว่า ดีนะทำให้คนที่แบบอยากได้คอมประกอบจริงๆแต่ว่าขี้เกียจประกอบอะซื้อแบบนี้จบเลยได้ performance เทียบเท่ากับการประกอบเองแน่นอนนะครับ ซี พี ยู ก็ run แบบเย็นมากอะหกสิบกว่าองศาการ์ดจอก็ หกสิบเจ็ดสิบ องศา Helldrive ทู ก็ดูดิ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมเล่นได้สบายๆครับสำหรับเจ้าตัว Omen เครื่องนี้ประมาณนี้เลยแต่แอบสงสัยจริงๆนะ ซี พี ยู ถ้ามัน run ร้อยเนี่ยมันจะร้อนกี่องศาไปลอง test หน่อยดิ แอบส่งท้ายให้นิดนึงหลังจาก test เกมเสร็จนะครับผมแอบข้องใจจริงๆว่าชุดน้ำมันเย็นขนาดนั้นจริงเหรอวะแม่งก็เย็นจริงครับผมลอง run โปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่แบบว่า run ให้ ซี พี ยู มันขึ้นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับคุณดูอุณหภูมิเอาดิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด ซี พี ยู ร้อนสุดก็ แปดสิบสาม องศาแล้วอันนี้ผมยังไม่ได้ปรับพัดลมเป็นแบบ Max นะเสียงนี่เรียกว่าเงียบมากถ้าสมมุติเอาพัดลมแบบ Max อะผมว่าเย็นกว่านี้แน่นอนซึ่งอุณหภูมิห้องที่อยู่ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบหก องศาเท่านั้นเราไม่ได้เปิดแอร์เย็นเรียกได้ว่าเครื่องตัวนี้สบายใจในเรื่องของการระบายความร้อนได้เลยนี่นี่นี่ตอนนี้พัดลมเริ่มทำงานแรงแล้วอุณหภูมิ drop ลงถือว่าเย็นเลยครับ โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Omen ตัวนี้ ทดสอบความร้อนทดสอบความแรงทดสอบ benchmark ทุกอย่างไป เอาตรงๆแอบประทับใจมากนะครับ ทีนี้เรามาพูดในเรื่องของราคากันบ้างดีกว่านะครับ เครื่องนี้ครับ ราคา เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่การที่คุณจะจ่ายเงินขนาดนี้เนี่ย ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือเขารับประกันแบบ On-Site Service สาม ปีเต็ม พูดง่ายๆ ถ้าสมมุติคุณไปซื้อเดินซื้อประกอบคอมเองอ่ะหรือว่าให้ร้านประกอบคอม เวลามีปัญหาเวลาเสียถ้าร้านยังไม่ปิดเนี่ยก็ยังโชคดีไปนะครับ แต่ว่าเราก็จะต้องยกเครื่องตัวนี้เนี่ยไปให้ร้านตรวจเช็คร้านซ่อมให้นะครับ แต่ถ้าสมมุติคุณซื้อเครื่องที่มันเป็นแนวประมาณนี้เนี่ย ข้อดีก็คือคุณนั่งอยู่บ้านเฉยๆครับ ฮัลโหล HP ฮัลโหล Omen เครื่องเราอ่ะมันเปิดไม่ติดเลย แป๊บเดียวช่างมาถึงหน้าบ้านทำการตรวจเช็คซ่อมให้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น service mind ที่ค่อนข้างดีสำหรับใครที่แบบซื้อเครื่องพวกนี้นะครับ ถามว่าราคาแพงกว่าการประกอบเองไหม ก็อาจจะแพงกว่านิดหน่อย แต่อย่าลืมนะครับ เขามีในส่วนของตัว Windows แถมมาให้ด้วย เครื่องนี้ลง Windows สิบเอ็ด Home มาให้เรียบร้อย ค่า license Windows ก็อีก สี่ถึงห้าพัน กว่าบาทนะครับ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องคอม แต่อยากได้คอมแรงๆ จ่ายตังค์ครั้งเดียวแล้วจบ HP Omen สี่สิบห้า แอล เครื่องนี้น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี เพราะตีบวกกับ ไอ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เค ไม่ธรรมดาสำหรับ ซี พี ยู Intel อยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า รอบหน้าอยากให้ผมรีวิวอะไรอีก หรืออยากจะให้แบบผมเจาะลึกอะไรสงสัยอะไรเครื่องนี้ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ